สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้แม่เยาว์พากินข้าว ข้าวเช้าเด้อจ้ะพี่น้อง ลาบปลาดุก กับตำแจ่วจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง กินกับผักสด บ่ได้ลวกผักเด้อจ้ะ ผักกระเดานิดหน่อยเนาะจ้ะ มา มาจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน ลาบปลาดุก ผักกระเดามีสองสามยอด ข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง ข้าวเช้าก็ 4 โมงพุ้นละวะ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ กินแจ่วก่อน เห่าดีแท้ๆ อีหล่ะ อันนี้เก็บมาใหม่ๆ พี่น้อง กินดิบแซ่บ ได้ลูกโดดลูกเดียว ลูกเดียว เผ็ดขนาดพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ข้าวเช้า คุยแจ่ว มีหลายอย่าเห่าไหมล่ะ คุยแจ่วพี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำกัน แซ่บ เฮ็ดเองก็แซ่บเองนะพี่น้อง <laughs> อีกคำก่อนพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ ฝากเป็นกำลังใจนำแหน่เด้อจ้า ทางช่องยูทูบแม่เยาว์ แฟมิลี่ ชาแนลเนาะจ้า ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจนำแหน่ทางช่องยูทูบเด้อจ้า ทางเพจแม่เยาว์พากินจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ